เฮ้ยสวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับดรเจนอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะดรเจนทำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ขึ้นมาค่ะว่าดรเจน X นะคะสำหรับสาวๆนะคะวัย สามสิบ บวกบวกบวกนะคะ หรือวัยทำงานนะคะที่คุณมีปัญหานะคะ สินค้าตัวนี้นะคะตอบโจทย์เรื่องอะไรหนึ่งเลยนะคะ ดรเจนใช้ pain point ของตัวเองค่ะว่า ทานแล้วก็ไม่ย่อย ทานเท่าไหร่ก็ยังอ้วน หรืออดอาหารยังไงก็ยังอ้วนอยู่นะคะ ซื้อนะคะยาลดน้ำหนักสารพัดชนิดเลยค่ะ ที่ดังๆในท้องตลาดก็ไม่ลงนะคะ ไม่ลงแม้แต่ขีดเดียวเลย โอ้เราก็เครียดมากเลยนะคะ แล้วก็เลยทำผลิตภัณฑ์นี้ออกมานะคะ เพราะว่าเริ่มจะปวดเข่าแล้วค่ะ ก็เลยหลังจากทานตัวนี้นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยประมาณ ยี่สิบ วันนะคะ ก็เริ่มมีคนทักแล้วว่าเฮ้ยเราตัวเล็กลงนะ แต่เราไปชั่งน้ำหนักนะคะ น้ำหนักลงไปแค่ หนึ่งกิโลเองนะคะ ก็บอกว่าโอ้มันก็ว้าวมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะกำลังขายดีมากๆในช่วงนี้เลยค่ะ เพราะว่าสาวเวียดนามนะคะ เอาไปลองนะคะ ก็มาเหมาทีละ หนึ่งพัน ซองค่ะ แต่วันนี้นะคะใจดีค่ะ จากปกตินะคะ หนึ่ง ซองนะคะ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ วันนี้นะคะ นี่ค่ะ สาม ซองนี้ค่ะ หนึ่งพัน บาทนะคะ รีบๆกดกันเข้ามานะคะ หรือสั่งซื้อได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ